แต่เหมือนกัน
นมเขา
ใครอยากกินนมเขามั่ง
เอ๊ะ
ไม่ได้
แย่มาก
ก็นมกล่องไง
ใครอ่ะ เอาอยู่ไหนอ่ะ ไปทำไรทูนี้ไม่ไปนะ เขาแชทอยู่ที่บ้านแหละ
เออเสียงดังมาก
งั้นก็ต้องไปที่บ้านป่ะ
อ่า
อยากไปบ้านเขาก็บอก
เคยไปแล้ว
ฮะ
เคยไปตรงค่ายมวย
ทำไมเคยไปอ่ะ
เอ้าเขาก็ไปกันเยอะแยะ
วันที่ถ่ายอะเหรอ
เออ
วันที่ถ่าย
จำอะไรได้มั่งเนี่ย
ไม่ได้เลย
โทรศัพท์ใครวะเดี๋ยวก่อน
เห็นป่ะมันไม่เห่าเหินเห็นป่ะ
มันมันมืดอ่ะ
ฮะ
มันจ้องกัดเลยไง
อ๋อคุยกับเพื่อนคุยกับเพื่อน
ขอขอของพี่ไฟได้ปะ
น่ารักอ่ะ ทำไรอ่ะมันกัดเหรอพี่
กัด
วาก้าไม่กัดวาก้าเห่า
คนจ้าตาโปนมาก
เออเนี่ยเขาตามไม่โปนอ่ะ
อ๋อ
พี่ภู เฮ้ยเหี้ย มีสูตรไปทำอะไรมันเนี่ย
อยู่
ขนาดหมายังเกลียดอ่ะ
ความปลอดภัย
เดี๋ยวนะ
เออจริงดีดี ดีดี
หนูมีความสุขไม่รู้สึกผิดด้วยนะ
เดี๋ยวตัด
ตัดให้นะ ขนาดหมายังเกลียดนี่เป็นคำที่พูดที่คิด เดี๋ยวนะ
ได้แบบสองหมื่นรูปอ่ะ
ของใครอ่ะ
พี่ฝ้าย
ขายดีอันเนี้ยเราไปของธรรมะ
ส่งให้ด้วยนะ ส่งให้ด้วยนะ
อ่า แต่วันนี้เขาแชทอยู่บ้านจริงๆนะ
ดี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 
เขาไม่ไป
เดี๋ยวขับรถตามไปแต่รถไหนวะ
อะไรนะได้เลยอ้าวซื้อใหม่เหรอ
รถแท็กซี่
โอ้ยนั่งแท็กซี่จากจากเนี้ยไปนู่นอ่ะ
หมดตัวไปสามร้อย สามร้อย
สามร้อยไปไหน
เกินเกิน
ค่ายมวยไง
จากเนี้ยนะไป
บ้านเอม
บาร์ไม่ถึง
ถึง
ถึง รถติดตรงนี้ก็ถึงแล้ว
ตรงนี้ก็ร้อยนึงละ
ส่งเองนะคืออะไร เอ็มเล่นอะไรเนี่ย โห
เป็นไอเป็นไอโฟนไง
ร้านรูปอ่ะเอาจริง
คือขี้เกียจไงกดค้างอย่างเดียว แล้วก็หน้าเหมือนเดิม
สั่งเอาเอาทุกอันออกมาเลย
กี่กิกอะ
วันเดียว
ถ่ายวิดีโอด้วย
ของ
สวัสดีเครื่องมือถือใหม่ ไอโฟน หก
เครื่องมือถือไม่
เขาจะมาทักทายเครื่องด้วยคลิปนี้สวัสดีเขาเป็นคลิปแรกใช่ไหม อ่าเขาชอบเป็นคนแรก
เรื่องอะไรอ่ะ
คลิปแรกของเครื่องทำอะไรดีนะ สวัสดีครับขอให้ดูคลิปนี้แล้วรวยๆทุกคนเลย
ลองลง
แต่จะมีพี่เขาได้ดูคนเดียวพี่เขาก็จะรวยๆมีแฟนหน้าตาดีๆเหมือนเขา
ใช่ใช่
แล้วก็ อะไรอีกดีนะแล้วก็อย่าลืมโหวตเพลงเขาด้วยแล้วก็อย่าลืมบวกความจริงแล้วก็อย่าลืมโอนตังค์ด้วยเข้าใจไหม
นอนตั้ง
โอ้ตังสำคัญมาก
โอนตังค์สำคัญมากจองไปแล้วไม่โอนก็ไม่มีค่าเข้าใจไหมโอนตังค์ด้วยไป
ใช่ สำคัญมาก
คลิปเจิม อันนี้ไม่เจิมนี่ มีแตกด้วย
ไม่ซื้อใหม่อ่ะ
รอพี่ธรรมาซื้อให้ไง
ไม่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 
รอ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 
ทำมาซื้อกล้อง
เราดูหน้าก่อน ไม่เห็นใครเลยมีแต่กล้อง
คืออะไร
หนิง
กล้องวะมันมีกล้องเลย
พยายามพยายามจะทำอะไรวะ
หน้าหน้าของคนนี้
พูดอะไร
เนี่ยไม่มีหน้า
ไม่เจอตั้งหลายวันนี่ใช่ไหม ใช่ พี่เกียรติเป็นไงมั่ง เดี๋ยว เละ ไม่ไม่เจอพี่เกียรตินานเหมือนกัน ใครตรงนี้ไม่ไปต้นตาลนั่ง
กริบ
เออดีนะไม่ไป
ไปหรือไม่
ไม่ไปค่ะไม่ไป
ใครไม่ไปมั่ง
ไปไป
เนี่ยป้าไม่
ทำไมไม่ไปอ่ะ แย่มาก
เหมือนเราพิษณุโลก สิบสี่ต้องไปด้วยนะสิบสี่
ไปต้นตาลแถวบ้าน
สิบสี่
หาน้
คนแบบนี้
ำจะไปด้วยกันก็บอก หาจันก่อน
ก็จะมีคอนเสิร์ตใช่ไหม
หาจันเจสซี่ก่อน
ไอ้หรอ แล้วกลับ กลับไปเลย อย่าไปพูดถึงมัน
อ้าวน้อง
อย่าไปพูดถึงมันเลย
จัดไปปุ๊บเล่นได้ไหม
อ่ะ
ร้อนมากของฉันเนี่ยเสื้อจะใส่เข้าไป
ทำอะไรกันอยู่รอเนี่ยมันร้อนมากเลยนะร้อนไหม
กิน
กินอะไรพี่
เป็นเค
เออ
เอ็ม เค
เอาไหมอ่ะ
บัก
แล้วก็ไปจะต่อสตาร์บัค
ตรงนี้มันคือตรงไหนของโลกยังไม่รู้เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
สมาคมลีลาศ
บ้านนุชชี่บ้านนุชชี่แถวนี้
ยิงด้วย
เนี่ยหลังแต่หลัง อ๋อที่ทางนี้ใช่ไหมที่
ไม่ถ่ายไปเมื่อกี้เลย
ตากก็ถุงนี่ใช่ไหม
ไม่อยากให้เอมยืมไม่อยากให้เอมยืม
ไหนน้ำหนักลดยังไม่ถ่ายน้ำหนักไม่ลดไม่ถ่าย
เออเรียกเอ็มเรียกเอ็ม
ไปไป
โทรศัพท์เขา
อ๋อ
ผ้าถุงแม่
ของจ๋าไม่ถ่ายนะบ้าเหรอลดน้ำหนักให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ่ายด้วย
อืม
สามวันเหรอเกินป่ะ ไม่ใช่เกินแล้ว สี่วัน สี่วันนี้ควรลดเป็นโลนะ
น้องน้องจ๋าไม่ใช่นักมวย
เอ็มนี่ผ้าถุงไม่เอาไป
เออสอยสอยพวกเนี้ย
ตอนหน้าเรียน
ตรงนี้ใส่แบบนี้มาเต้นเลยจริง
รอดูนะ
ต้องเห็นนะ
เต้นไปเต้นมาเปลี่ยนมีเปลี่ยนมีเปลี่ยนคู่ด้วยเว้ยเฮ้ย
ฮะ
แย่แล้ว
ขาวมากเลยอ่ะ
แย่แล้ว
บ้าแล้วขาวขนาดนี้เอามาเดี๋ยวให้ดู
ไม่ชินเหรอ
ดู
เออ
เห็นแต่ผมเห็นแต่ผมอ่ะ
สวยสวย
เข้าไปเนาะไม่ดีเห็นไหม
แค่ยอนยังอายอ่ะ
บอกแล้วเราผิวแบบนี้ดีแล้ว สงสารเพราะขาวๆเนี่ย
ความสู้
เขาจะเข็นมาตรงนี้
เข็นรถไหม
มันจะต้องสอง
ใครเข็นน่ะ
เอมไง
เอมไง
เป็นคนที่ดีมากเลย
ใจกันต่อ
แสดงพลัง
เฮ้ยมันขาวอ่ะ
อันนี้ตื่นเต้นหรือว่าอะไร
ไม่อยากขาวเลยแค่
กี่ล้านรูปวะเนี่ยพี่
ฮะ แล้วทำไมฝั่งนี้อ่ะมีสับขาหลอกด้วย ของใครอ่ะไป ไปลดน้ำมาก่อน นะลูกเดียวนะ
แกล้งจ๋า
เจ๊ดู อืมก่อนอื่นอ่ะ
ใครแบบว่าใครทักกัน
นี่อีกคนนึง ลดไหมน้ำหนักอ่ะ
กว่าจะได้เท่านี้หมด
เออดีนะตัวอย่างนี่ลดสองโลสองโล
ไม่ฮูกฮูกช่างตอนเอากล้องวางวะ
วิ่ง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  อืมเราเปิดคอร์สดีกว่าใครอยากลดน้ำหนักมาวิ่งบ้านเขา
ปะ ปะ
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ต้องแล้วอย่างเงี้ย อันนี้ไปกินนมอันนี้กินนมอันนี้คนกินนม
อุ้ยแล้วคือว่าจะกินนม
กินนม
กินนมไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้มีใครคิดอะไร ไม่ไม่มีใครคิดไม่มีใครคิด
ทุกคนยังไม่ได้คิดอ่ะ
เออ
เอาเหรอกินคนเดียวเหรอ
ใช่
โอเคโอเคโทษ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 
เอ้ามาแล้ว
อย่าอย่าพี่ฮูก
นี่อะไรของใคร
เขาเชี่ยวไปไปไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ของใครอ่ะ พี่พูดอะไรคะ ถ่ายรูปเปล่า ให้เองเลยให้เองเลย
ไปเลยเลย
เองเลย
ไปเร็ว
เอ็มค่ะเสื้อน้ำเงินค่ะ
เอม
ใช่เหรอ
น้องน้องซื้อของมาให้
อ๋อสวัสดีค่ะ
น้องซื้อของมาให้
เพิ่งเคยมาใช่ไหม
หลายครั้ง
เอาจริงเหรอแสดงว่าไม่เคยมาถ่ายรูปกับเขาขอบคุณนะขอบคุณนะ
นั่น นั่น นั่น
มาถือให้
แล้วก็
ตลกไหม
ก็บอกไงว่าน้องเอามา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จาน เอาให้จ่ายเซลฟี่หน่อย
ก็อยากอยากได้เซลฟี่จันด้วยอ่ะ
เมื่อเช้าไม่ได้อ่ะ พี่ฝ้ายเอาเซลฟี่จ่ายให้เขา
ให้พี่ด้วย
ของใครเนี่ย
เอ็มเอาหลบ
ได้พี่
อ่ะเอาของจานพี่ฝ้าย
ใครคะนี่หรอ
เอ็มเราควรหลบ
ไม่ไม่ค่อยรู้เลยอ่ะ มันตรงนี้มันสว่างไงมองเหมือนเลยสว่างเกินไปอ่ะ เราจำได้นะห้องเธออ่ะ ไม่ได้ เฮ้ยอ๋อโอเค เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันออฟฟิศป่ะ งั้นเขาไปแล้วนะไปเจอที่นู่นนะ
อ่าได้บอกไม่เข้าออฟฟิศไง
เอาเห็นบอกว่าคนที่บ้าน
<laughs> เออใช่
ของใครอ่ะ
มี
ใครอ่ะของใครอ่ะของใคร เออขับรถรอด้วยนะ ทำไมอ่ะ
ทำไมต้องรอเอา
ไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเราต้องรีบสตาร์ทรถรอไป
เอ็มเอ็มต้องรอเราเรียกแท็กซี่ก่อน
เขาเชือกกู
ขนาดคุยไปผ่านไป
เขาเชือกโยงเขาเชือกโยง อโซล่า รถเสียฮันนี่รถเสีย อันนี้เปลืองน้ำมันเลย ฮันนี่ไม่ควรทำอย่างนี้
อ่า
เดี๋ยวเจอกันที่นู่นไหมล่ะ
อืม
เจอกันที่นู่นไหมไปถ่ายที่นู่น
เอมเชือกรองเท้า เอมเอมเชือกรองเท้า
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยมาไม่เหรอ ผ่านไปรถไฟเอ็ม
ทำไมต้องมา ตายจากแร้เราด้วย ไปแล้วนะเจอกันที่นู่นเจอกันที่นู่น